โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกลีกเอกลุ่ม 1 นัดสุดท้ายนะครับโครเอเชียรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอโปรตุเกสทีมแชมป์กลุ่มโครเอเชียมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุด บุกไปแพ้สกอตแลนด์มา 0-1 นะครับสลัตโกดาลิชกุนซือหมดสิทธิ์ใช้งานเปตาซูซิกมิดฟิลด์ที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็โดมินิกโคทาสกี้เป็นประตูนะครับเกมรับลงแน่ก็โยซิปซูตาโลยอสโกกวาดิโอนครับตรงกลางลูก้าโมดิตมาเตโอโควาชิตแนวรุกจริงๆอาจจะสลับมาใช้มาริโอปาซาลิตอีวาเปริสิตนิโคลาวาลาซิตบ้างนะครับกองหน้าก็อังเดคามาริกเหมือนเดิมครับในขณะที่โปรตุเกสเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับ 13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโปแลนด์มา 5-1 นะครับโรเบโตมาร์ติเนสก็ทีมชุดนี้ไม่มีรูเบนดิอาสกับเดียโกโชต้านะครับตัวหลักๆประตูก็เดียโกคอสตาทีนี้พอแชมป์กลุ่มต้องดูว่าจะ rotation ยังไงหรือเปล่าครับเกมรับอย่างเรนาโตเวกาตรงกลางนี่โอ้โหทั้งเจ้าเนเวสมีแบร์นาโดซินวาบรูโน่เฟอร์นันเดสแนวรุกเปโดเนโตราเฟลเลอาคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนัดแรกเจอกันโปรตุเกสเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองโปรตุเกสบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับเอาง่ายๆโครเอเชียเนี่ยขอเสมอเพื่อการันตีรองแชมป์กลุ่มและเข้ารอบนะครับส่วนโปรตุเกสแม่ก็อาจจะต้องพักตัวผู้เล่นหรือเปล่าครับเพราะว่ามันการันตีแชมป์กลุ่มไปแล้วนัดที่แล้วโรนัลโดเนี่ยยิง2จ่าย1ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะต้องขอลงอีกหรือเปล่าครับแน่นอนก่อนเกมโปรตุเกสบุกมาเป็นต่อแม่แต่ดูแล้วก็ไม่ง่ายนะครับกับการที่โปรตุเกสจะบุกมาชนะโครเอเชียถึงถิ่นนะครับเพราะว่าถ้ามองในแง่ของการเข้ารอบไปแล้วและเป็นแชมป์กลุ่มด้วยเกมแบบนี้น่าวัดใจโครเอเชียเจ้าบ้านดีกว่าครับด้วยศักดิ์ศรีครับเกมแบบนี้โครเอเชียน่าจะเอาอยู่นะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองให้เชียร์โครเอเชียเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย